พี่
ถ้าไม่ไหวลุกได้เลยนะบิวกินไม่ไหวลุกกลับได้เลยนะ
เกือบแล้ว
ไม่ยังงงคาราเบลคาราเบลเลย
อ้าวโอ้
<laughs> ยังไม่ยังไม่เข้าใจเหรอ
ยังยัง
เต็มคาราเบล
ยังติดอยู่ที่คาราเบลอยู่
ผมผมก็นึกคลิปมันแล้วมันมาบ่อยด้วยไง
เออโอเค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 เออบิวกินเหนื่อยไหมครับ
อะไรวะ
นี่มีคนถามมานี่ไงเราถามอยู่
ครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับ
ครับผมครับผม
แต่ยังงงงตามไม่ค่อยทันนะ มันมันเยอะมันศัพท์เทคนิคเยอะ
โอเคโอเคโอเคเออบิวบิวกินมีเรื่องผีไหม
น่าจะไม่ทันจริงแหละ ดูจากดูจากเสื้อแล้วมัน
ไม่ไม่มีเลยใช่เสื้อไม่ทันเลย
เอออะไรนะ
เอาเอาเอา
โอเคเฮ้ยไหวป่ะเฮ้ยไหวป่ะเฮ้ยไหวนะไหวนะเฮ้ย
เอ้าติดติดเหรอ ติดเลยเหรอ
ไม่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 
ติดเลยเหรอ
โอเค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 
ลองโควิด
เออ เรียงหน้ากันเป็นแถวบนโซฟาแล้วก็มีโต๊ะข้างบนด้วยแหมบรรยากาศคุ้นจังเลยครับ ครับครับ ครับผมเออ บิวกี้เราทันสักเพลงไหมเนี่ยเมื่อกี้ ทันเนี่ย
ร้องตามไม่ถูกเลยครับ
เอาล่ะเคยเคยฟังแต่เคยฟังอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยเลยพี่
บิวกิ้นมากูมาทำไมวันเนี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่มากกับพี่มากพระโขนงนะเมื่อกี้
เอาพี่มากพี่มากเคยพี่มากเคยนี่ของพี่ป๊อปงงเลยอะไรเงี้ย
โอเค จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยไปหาฟังเพลงเพราะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้าย
ก็เมื่อกี้ฟังจากกูก็พอแล้ว
น้องก็ฟังจากมึงแล้วแต่ฟังไม่รู้เรื่องไง
อ๋อโทษทีโทษที
แต่เวอร์ชันจริงจะไม่ใช่แบบนี้นะ
เออ ใช่ใช่ดีกว่านี้เยอะ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับผม เลยครับ วงพายค่ะ
เฮ้ยอันนี้มาอย่างเท่เลยกอดสารเถียง
ครับผม
นะอะไรนะ
ก่อสารเถียง
ก่อสร้าง
เขาไม่ได้ก่อเสาเถียง
ไอ้แต่กอดสาร
เพลงอะไรก่อสารเถียง
กอดสารเถียง
บ้าเอ้ย เออพี่เบลเพราะมากค่ะนี่ธรรมดา
เออ
โอ
เขียน้ไว้ข้างเตียงแน่
จับแจงจัง
บิวกิน ทันเพลงพวกนี้ปะ รักไม่ได้หรือไม่ได้รักหรืออะไรเงี้ยรู้จักวงทรีทูวันปะ
ทันป่ะทันป่ะ บิวกิ้นทันป่ะ โอ้โห
เคยเคยเห็นมีพี่ทีเจพี่กวินใช่ไหม
อ่
ใช่
แล้วก็มีพี่อีกคนนึง
า
ป๊อปปี้
ตอนนี้
ใช่พี่
ใช่
เขาไปเป็นโกทีมชาติแล้วไงพี่กวินอ่ะ
ป๊อปปี้
ไม่ไม่นะ
คนละคน
ไม่ใช่
อันนั้นกูบินบินได้
บินได้ไม่ใช่
ถอดถอดถอด
ธรรมสัจจานันท์ไม่ใช่
ถอดเห็นมันเงียบๆกูแทงแทงมันอ่ะ
อ๋อไม่ถึงว่าแทงมุกแน่เลย
เออ แทงมึงนั่นแหละ
วงที่บิวกินฟังวงอะไรดีวะทันวงไหน
เด็กๆครับ
เออ
เด็กๆฟังเพลงอะไรบ้างตอนแบบที่จำความได้เลย
เอาเด็กๆฟังนี่ไงไอ้น้ำไงรักคนมีเจ้าของ
นี่
โอ้
เอ
ยทันอยู่
อ
ใช่เหรอ
ทันอยู่
ไม่ทราบเป็นไงเหรอ
แต่เด็กอันนั้นคือเด็กๆเลยครับเด็กๆมาก
อ่า โอ้โห
แต่ถ้าโตแบบมอต้นก็จะแบบพี่ตูนแสงสุดท้ายอะไรกำลังมา
อ่าโอเคโอเค
โนตูน
ชาวร็อกแล้ว
โอ้โหไม่ทันชัวร์
ฮะ
โน้ตตูน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โหโคตรเก่าแล้วนี่แล้วนี่ตาใสเลยไอ้บิวกินตาใส
น้องไม่ทันชัวร์ ตาลอยเลยเมื่อกี้
อะ
เลยโน้ตตูนคือใครพี่
แล้วตูนคือ
เอาไม่ทันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยสุดๆผมเคยฟังเคยฟังเพลงมะนงมะนาวป่ะบิวกิน
ต้องไอ้อาร์ตว่ะ
ไม่เคยเพลงอะไรครับพี่
ทัน
I want มะนงมะนาว how much I love you นี่
How much
นี่
สาวขี่ฟีโน่แดง
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดาว TikTok
โอ้ยคุณ
ดาว TikTok เลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ยดาวติ๊กตอก
อ่าทีเจร่างทองใกล้